สวัสดีครับ ผมนุ้ยแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ วิธีทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเสถียรมากขึ้นครับ แบ่งเป็น 2 กรณีครับ คือ 5G ซิม 4G และต่ำกว่า ไปจับสัญญาณ 3G หรือ 4G สลับไปมาครับ มันไม่ค่อยเสถียร มีผลต่อความเร็วอินเทอร์เน็ต เราจะล็อกสัญญาณไว้ที่ 4G ทำยังไง อาจจะมีแค่ 1 ขีด 2 ขีดในสัญญาณ 4G แต่มันแรงกว่า 3G ครับ ผมจึงใช้แอปพลิเคชันในการล็อกสัญญาณครับ เลือกได้ตามต้องการนะครับ ผมจะทดสอบแอปตัวนี้เลยแล้วกัน หน้าที่ของมันก็คือการล็อกสัญญาณให้เป็น 4G ในส่วนซิม 5G คือไม่ต้องใช้ตัวล็อกใดๆครับ คือเลื่อนลงมาที่มือถือ 5G ของคุณ แล้วก็ติ๊กปุ่ม 5G มันก็เป็นการใช้เฉพาะสัญญาณ 5G เท่านั้นในพื้นที่ที่มี 5G นะครับ ผมลองใช้แอปตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ลองเปิด ผมจะเลือกสวิตช์ตรงนี้นะครับ สวิตช์ 4G ประเภทเครือข่ายที่ต้องการ LTE เท่านั้นนะครับ 4G คุณผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดนะ ด้านบนสัญญาณของผมมันขึ้นล็อก 4G เท่านั้นนะ ไม่ขึ้น 3G หรือตัว H มันจะขึ้นเฉพาะ 4G ครับ แล้วเราสามารถ refresh สัญญาณได้ครับ และลูกเล่นอื่นๆ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ ลองเข้ามาเล่นนะครับว่าลูกเล่นต่างๆ เขาใช้กันยังไงนะครับ เพราะบางทีมือถือเราไปจับสัญญาณ 3G ความเร็วมันก็เปลี่ยนแน่นอนครับ จากระดับ 5 เมก 5-10 เมก มันก็ลดลงมาเหลือแค่ 1-2 เมก ถ้าใช้สัญญาณ 3G นะ นี่คือความรู้สึกส่วนตัวของผมครับ เทคนิคง่ายๆเพียงเท่านี้ครับ ไม่ว่าจะโหลดแอป หรือว่าใช้ลูกเล่นของมือถือของคุณสลับล็อกสัญญาณ ไม่ว่าจะ 4G 5G ถ้าใครมีตัวล็อกสัญญาณก็ลองติ๊กเลือกนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ